นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กุสลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอดุขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนะวิปากธรรมธรรมา อุปาดินุปาดานิยธรรมาอนุปาดินุปาดานิยธรรมาอนุปาดินานุปาดานิยธรรมาสังกิริธาสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิริธาสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิริธาสังกิเลสิกาธรรมาสาวิตกสวิจารธรรมาอวิตกวิจารมตตาธรรมาอวิตกวิจารธรรมาปีติสหกตาธรรมาสุขสหกตาธรรมาอุเบกขาสหกตาธรรมา ดัสสเนนะปะหะตบาธรรมาภาวนายปะหะตบาธรรมาเนวดัสสเนนะนะภาวนายปะหะตบาธรรมาดัสสเนนะปะหะตบาหิตุกาธรรมาภาวนายปะหะตบาหิตุกาธรรมาเนวดัสสเนนะนะภาวนายปะหะตบาหิตุกาธรรมา อาจยกามิโนธรรมาอปัจจยกามิโนธรรมาเนวาจยกามิโนนาปัจจยกามิโนธรรมาเสขธรรมาอเสขธรรมาเนวเสขานาเสขธรรมาปาริตาธรรมามหกตาธรรมาอัปปมานาธรรมาปาริตารมนาธรรมามหกตารมนาธรรมาอัปปมานา รมนาธรรมา หีนาธรรมามัชฌิมาธรรมาปณีตาธรรมามิจตนิยตาธรรมาสัมมัตตนิยตาธรรมาอนิยตาธรรมามัคคารมนาธรรมามัคคเหตุกาธรรมามัคคาธิปติโนธรรมา อุปปันนาธัมมาอนุปปันนาธัมมาอุปาดิโนธัมมาอาติตาธัมมาอนากตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาอาติตารมนาธัมมาอนากตารมนาธัมมาปัจจุปันนารมนาธัมมาอาชตาธัมมาบหิทธาธัมมาอัจฉตะบหิทธาธัมมา อาชตารมนาธัมมาบหิทธารมนาธัมมาอัจฉตะบหิทธารมนาธัมมา สานิดัสสนะสัพปฏิฆาธัมมาอนิดัสสนะสัพปฏิฆาธัมมาอนิดัสสนะปฏิฆาธัมมา เหตุปัจจโย อารมณปัจจโย อาธิปติปัจจโย อานันตรปัจจโย สามนันตรปัจจโย สหยาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรจาตปัจจโย ปัจฉายาตปัจจโย อาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ชานะปัจจโย มรรคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิกตปัจจโย อวิกตปัจจโย